Let's go!
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆอะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นายสมพงษ์ ปรีเปรม ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายชัยวัฒน์ โควาวิสารัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ร่วมเปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA VOLTA ณ PEA VOLTA BCP หรือปั๊มบางจาก ณ ชะอำปาร์ค จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้า ให้บริการในสถานีปั๊มน้ำมันบางจากมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจะเปิดให้บริการบนเส้นทางสายหลัก 56 สาขา ต่อเนื่องทุกระยะ 100 กิโลเมตร รองรับการเดินทางขาเข้าและขาออกเมือง เปิดให้บริการจำนวน 17 สถานีหลัก สามารถเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ค้นหาตำแหน่งสถานีและนำไปยังสถานี ตรวจสอบสถานะสถานีอัดประจุ พร้อมชำระค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าผ่านระบบการเติมเงินได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและรวดเร็ว เพราะเป็นหัวจ่ายแบบชาร์จเร็ว โดย 1 สถานีมี 5 หัวจ่าย ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้บริการได้ 24 ชั่วโมงค่ะ
ครับวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ของเราเนี่ยนะครับก็ได้ลงร่วมมือกับสถาปั๊มสถานีบางจากนะครับบริษัทบางจาก ในการที่จะสร้าง Charging Station เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนที่จะเปลี่ยนมาใช้รถ EV car เนี่ยมีความมั่นใจว่าถ้าท่านวิ่งระหว่างเมืองแล้วเนี่ยท่านมีที่ชาร์จแน่นอนนะครับซึ่งสถานีชาร์จที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำขึ้นเนี่ยก็เป็นสถานีชาร์จแบบ Quick Charge หมายความว่าชาร์จได้ไวนะครับครึ่งชั่วโมงก็สามารถไปต่อได้นะครับอีก 300-400 กิโลนะครับทำให้ผู้ใช้รถ EV car เกิดความมั่นใจว่าไม่ว่าท่านจะวิ่งไปทิศไหนไปทิศเหนืออีสานกลางหรือใต้เนี่ยนะครับทุกระยะ 100 กิโลเมตรทั้งขาขึ้นขาล่องเนี่ยสถานีจะมีสถานีชาร์จเพื่อให้ท่านมั่นใจว่าท่านไปได้ทุกที่ในประเทศไทยครับ ตัว Charging Station เนี่ยมีหน้าที่ในการชาร์จรถเราจะมีส่วนที่เรียกว่าแอปพลิเคชันเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยรู้ว่าสถานีชาร์จเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับในรูปของแผนที่เมื่อจิ้มเข้าไปก็จะรู้ว่าสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดสถานีอยู่ตรงไหนและมีระบบการจองล่วงหน้านะครับระบบการจ่ายเงินนะครับซึ่งเมื่อใช้แอปตรงแล้วจะรู้ว่ารถที่ท่านชาร์จเนี่ยใช้เวลาชาร์จกี่นาทีนะครับเมื่อไหร่จะเต็มเป็นเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งจะทำให้เราบริหารเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งหลังจากนั้นผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าคนใช้รถ EV car เนี่ย จะมีความมั่นใจในการซื้อรถ EV car มาใช้ก็สามารถวิ่งได้ทั่วประเทศและมีความสะดวกสบายในการใช้งานและก็มีแอปพลิเคชันเพื่อรองรับการใช้งานอย่างสะดวกสบายครับ จริงๆมันก็เป็นเทรนด์ของโลกนะครับว่ารถ ICE ที่เราพูดถึงนี่คือรถเติมน้ำมันเนี่ยทิศทางก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ คนก็หันมาใช้ EV car นอกจากมีความประหยัดแล้วนะครับการบำรุงรักษาก็น้อยลง ค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรก็ลดลง แล้วก็ลดการปล่อย PM 2.5 ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ก็น่าจะหันมาใช้ EV car เพื่อตอบโจทย์โลกอนาคตครับ จริงๆนโยบายภาครัฐเนี่ยกำหนดไว้อีก 14 ปีนะครับ เมืองไทยก็จะไม่มีการจดทะเบียนรถเติมน้ำมันอีกต่อไปแล้ว หมายความว่าจากนี้ไปประมาณ 18 ปีเนี่ยในเมืองไทยก็จะมีแต่รถ EV car ซึ่งประมาณเกือบ 20 ล้านคันนะครับนี่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่มาก จึงมีความจำเป็นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ของเราจะต้องมุ่งในการที่จะเน้นสร้าง Charging Station ให้กระจายไปทั่วประเทศมากขึ้นเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับท่านผู้ว่านะครับที่ให้โอกาสบางจากนะครับมาช่วยกันเอารถ EV ขับออกนอกเมืองนะครับวันนี้รถ EV จะเป็นรถคันที่2นะครับเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะขับไปต่างจังหวัดได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ทุกท่านนะครับสามารถจะขับ EV ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดกลางทางนะครับใช้แอป VOLTA ใช้แอปปั๊มบางจากนะครับสามารถแวะปั๊มบางจากนะครับเติมแบตเตอรี่ระหว่างรอกาแฟ1แก้วนะครับพอกาแฟหมดแก้วก็สามารถจะขับต่อได้อีก 200-300 กิโลนะครับก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคเราหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้รถ EV ก็จะเป็นรถคันแรกของพวกเราทุกคนแทนที่จะเป็นรถคันที่2ครับช่วงนี้ก็ช่วงเปิดนะครับท่านผู้ว่าเพิ่งเปิดอีก15แห่งรวมเป็น32แห่งนะครับในทั่วประเทศไทยนะครับระหว่างนี้พวกเราถ้าขับ EV ไปท่องเที่ยวนะครับระหว่างที่รอ charging เข้าร้านกาแฟอินทนินนะครับก็10 บาทนะครับสามารถจะกินได้แล้วก็กลับจากสงกรานต์นะครับถ้าต้องล้างรถรถอะไรโชว์แค่โชว์แอป VOLTA นะครับสามารถที่จะลดค่าล้างรถได้ประมาณ 50% ครับก็จริงๆผมคิดว่าเรื่อง EV นะครับอยากให้ทุกคนลองมาเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกดีด้วยนะครับแล้วขณะเดียวกันก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มอย่างที่ท่านผู้ว่าว่าอีก 10-15 ปีข้างหน้าเราคงหนีอันนี้ไม่พ้นนะครับลองกันสักวันนี้เลยนะครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆได้แบบนี้ทางจานส้ม IPM ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ